สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสองเสือสองสหายสองรถขุด Sany sy 200c อยู่ข้างล่างครับ ข้างบนนั้นมาแคน F6 sumitomo ร่วมด้วยช่วยกันครับ หนุ่มตีนั้น ตักโคลนมาก่อนครับ ตักโคลนขึ้นมา เพื่อจะเอาเลนหรือว่าเอาโคลนออกแล้วก็เจาะแข็งเจาะเข้าไปครับนะ Sany sy 200c ค่อยๆดึงมาครับ <laughs> ส่วน F6 มาแคนนั้น ขับโดยเสียเอกครับ ถือว่ามวยถูกคู่นะครับอีกคู่หนึ่ง พลังมานั้นพอๆกัน ตีไปเลยนะครับ158ทั้งคู่ ปุงกีก็สูสีกันครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร น้ำหนักก็โอ้น้ำหนักเนี่ย <laughs> ไอ้ sumitomo หรือว่า F6 นั้นน้ำหนักเยอะกว่าครับ ว่า2210 <laughs> โอ้ แกนะ มิซูบิชิครับสำหรับ Sany sy 200c CM50 ครับ4สูบเทอร์โบ common rail ส่วน F6 นั้น CHK1 ครับ common rail เหมือนกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวมุมนี้พี่น้อง <laughs> จะมีปลาไหลไหม คาวาซากิ K3V ทั้งคู่ครับ ใบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวเหมือนกันครับ เจ้ามาแคนดูแลโดยลีดเวย์ Sany ดูแลโดยแม็ก Sany ครับ สวดทรงองค์เอวก็หล่อคนละแนวพี่น้อง หล่อคนละแบบ โอ้ฝั่งนู้นก็มี Sany กันนะ Sany 215ครับ215 ACE อยู่นู่นครับ แต่ว่า ถือว่า ไม่น้ำหนักช่างเมื่อเช้านี่พอๆกันครับ สำหรับ F6 กับ SY 200C ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับครับ เสียเอกแกจัดเต็มอยู่แล้ว 200C ดึงเลนมา ส่วนค่าตัวนะครับ ค่าตัวก็ ไม่ว่ากันนะครับ ค่าตัว Sany นั้น 200C นี่3,900,000ครับ ส่วนพิโมนั้น4 ล้านมีทอนครับ อ่ะ แล้วแต่ชื่นชอบนะพี่น้อง แต่ถ้า อย่าง Sany ก็3 ล้านนิดๆก็ไม่เป็นไร อันนี้คือเทียบกันเฉยๆครับนะ แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบ อย่างผู้ชายที่ชอบผู้หญิงไม่เหมือนกัน ชอบสาวๆไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกัน บางคนก็ชอบ Sany บางคนก็ชอบ sumitomo นะบางคนก็ชอบแคท บางคนก็ชอบพิโค บางคนก็ชอบโกเบแล้วแต่ครับนะ แต่ถ้า สำหรับ Sany แล้วก็ ถือว่าโด่งดังในยุทธภพเหมือนกันนะครับ มาช่วงหลังนี่ เปิดตัวแรงมากนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักของ เซียนรถขุดนักเลงรถขุดนะครับ ตัวเดินขายยาบ้านะครับสำหรับ Sany K3V มิตซูบิชิ จอ touch screen หลอดไฟ LED นั่นคือจุดเด่นของเขานะครับ ส่วนพี่โมก็ พี่โมนี่มาจากอินโดนีเซียนะพี่น้อง <laughs> โรงงานอยู่อินโดนีเซีย Sany นั้นอยู่แดนแผ่นดินใหญ่นะครับ ลุงกีบูมอาร์มก็โอ้ฟัดเหวี่ยงกันได้ครับมวยคู่นี้ แต่ก็แล้วแต่ชื่นชอบครับ ผมก็รีวิวไว้พี่น้องได้ชมกัน หนุ่มตีก็ไม่ธรรมดาครับ ไอ้หนุ่มซามูไร ลูกผสม หรือว่าลูกครึ่งพี่น้อง อินโดนีเซียกับญี่ปุ่น ก็ เก่งทั้งคู่ครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็ เรื่องค่าตัว อาจจะ ไอ้หนุ่มตีอาจจะ ไม่แรงครับนะ ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์ครับ นี่เสเอกจัดเต็มเลยเนี่ย <laughs> รถนี่ ตัวนี้แกะมานะครับ แกะมาแกะขับเองนะครับ หางวดเองขับเอง นักเลงพอ Sany ก็จะ ไม่รีบไม่ร้อนครับไปเรื่อยๆ <laughs> 204 ปัจจุบันมีตัวท็อปมานะครับ 205H แล้วก็มี104มา 205H นี่ ปั๊มเล็กรอดเลยครับนะแล้วก็ body อะไรจะ ใหญ่กว่า204ครับนะ แล้วก็ส่วนทรงเอวหล่อ ค่าตัวก็3 ล้าน 440,000ประมาณนี้ครับนะ ก็ ถือว่า จริงๆก็รถขุดราคาค่าตัวจะไม่เท่ากันนะครับ รถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจาก แดนเมืองโสมก็จะ ค่าตัวจะไม่ค่อยแรงครับเพราะว่า ต้นทุนหรือว่า อัตราการจ้างการประกอบก็อาจ จะถูกนะครับนะหมายถึงว่าค่าจ้างเนาะ อาจจะถูกกว่า ก็ทำให้ รถจากแดนแผ่นดินใหญ่นั้น มาทำตลาดในเมืองไทยเยอะครับนะเยอะมาก ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องสนใจ Sany ก็ปัจจุบันดูแลโดยแม็ก Sany ครับนะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แล้วก็มีทั้ง เครนอะไรก็มีนะพี่น้องนะครับสำหรับ Sany รถยกก็มีครับนะรถตักล้อยางก็มีนะครับไม่ได้มีรถขุดอย่างเดียว ส่วนถ้าสนใจก็สอบถามได้ครับหรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator ครับ 0982723752 จบด้วยหนุ่มตีจากแดนมังกรครับ Sany sy 204 แล้วก็ sumitomo sh 210 F6 นะครับ มีการขุดลอกอ่างก็ต้องเอาโคลนออกก่อน ข้างล่างเริ่มแข็งแล้วก็เดี๋ยวเอา10 ล้อวิ่งกันนะครับ เดี๋ยวได้ดูสนุกสนานแน่พี่น้องอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ